สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast A to Z รายการที่ทำให้คุณรู้จักหุ้นตั้งแต่ A ถึง Z ซีซั่น2 วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 1 นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ เราเข้าสู่ปี 2021 นะครับ แล้วก็รายการ Charoenjit Podcast A to Z ของเราก็มาขึ้น ต้นตัวอักษรตัว A ใหม่ก็เลย ขออนุญาตเรียกเป็นซีซั่น2แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราก็จบเหมือนกับจบซีซั่นแรกไปแล้วด้วยการ พูดคุยถึงหุ้นตั้งแต่ตัว A ถึงตัว Z ไปรอบหนึ่งแล้วในช่วงครึ่งปีหลังของปี 63 นะครับ ตอนนี้ขึ้นสู่ปี 64 เนี่ยก็เราก็มาเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็ขอก่อนอื่นขออวยพรนะครับ ให้ทุกท่านได้มีความสุขนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดหวังกระทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาตลอดปีนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ในรายการ Charoenjit พอดแคสต์นะครับของเราทุกวันเสาร์นะครับ เราก็จะมาพูดคุยถึงหุ้นนะครับ ข้อมูลหุ้นให้ทุกท่านได้รู้จักกิจการ ได้รู้จักการดำเนินธุรกิจ ได้รู้จักข้อมูลของบริษัทต่างๆ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ไล่เรียงตั้งแต่ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว A จนถึง ตัว Z นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยมาเป็น episode แรกของซีซั่น2นะครับ แล้วก็จะมาเริ่มต้นที่หุ้นตัว A นะครับ ข้อมูลเนี่ยผมจะเอามาจาก รายงานประจำปี 2562 นะครับ คือแม้ว่าเราจะเข้ามาสู่ปี 2564 แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่า ข้อมูลที่เปิดเผยแพร่อยู่เนี่ยก็จะเป็นรายงานประจำปีของปี 62 นะครับ แต่ว่าผมจะไปเอาข้อมูลล่าสุดมาอัปเดตด้วย อาจจะเอามาจากข้อมูลที่บริษัทได้มีการประกาศงบออกมา หรือว่าข่าวที่ได้อัปเดตกับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็จะทำให้ข้อมูลเป็น ทันสมัยแล้วก็ เป็นปัจจุบันมากขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยข้อมูลหลักๆก็เอามาจากรายงานประจำปี 2563 ซึ่งเมื่อบริษัทเขาประกาศงบออกมาเมื่อไหร่ มีรายงานประจำปีเล่มใหม่ออกมาเมื่อไหร่นะครับ ก็จะขยับไปใช้รายงานประจำปี 2563 นะครับสำหรับหุ้นที่เราจะมาพูดคุยกันใน episode แรกของซีซั่น2 วันนี้นะครับ เป็นหุ้นที่อยู่ใน กลุ่ม โรงไฟฟ้านะครับทำธุรกิจโรงไฟฟ้า พลังงานทดแทนนะครับ ก็คือบริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าตัวย่อ ACE นะครับ วันนี้บริษัททำอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาพูดคุยกันนะครับ ตัว ACE เนี่ยเป็นบริษัท ที่ทำธุรกิจหลักในการถือหุ้นในบริษัทอื่น หรือที่เรียกว่า Holding Company นะครับ ก็ประกอบธุรกิจ ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า และไอน้ำ และก็ธุรกิจที่สนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องนะครับ ก็ จะเป็นเรื่องของการผลิตไฟฟ้าและก็จำหน่ายไฟฟ้าพลังงานทดแทนเป็นหลักนะครับมีกลุ่มทรงเมตตานะครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับถืออยู่ระดับ 78% นะครับก็มาทำความรู้จักกับตัวบริษัทนะครับ ACE ทำอะไรบ้างนะครับลองมาพูดคุยลงรายละเอียดกันนะครับอย่างที่เรียนนะครับบริษัทเป็น Holding Company นะครับแล้วก็ ทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าและก็ไอน้ำนะครับหลักๆเนี่ย ธุรกิจจะมาจากพลังงานทดแทนนะครับลักษณะ ของธุรกิจก็คือจะมีบริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่นะครับที่เป็น Holding Company นะครับแล้วก็ถือบริษัทย่อยๆลงไป10กว่าบริษัทนะครับแล้วก็แต่ละบริษัทก็เอาไปพัฒนาโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจหลักของบริษัทนะครับ ที่มาที่ไปเนี่ยเดิมกลุ่มทรงเมตตาเนี่ยเป็นผู้ที่ประกอบธุรกิจ วิจัยและก็พัฒนาด้านพันธุ์พืชพลังงานนะครับปลูกไม้โตเร็วแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากไม้ปลูกแล้วก็เป็นผู้จำหน่ายแล้วก็ส่งออกผลิตภัณฑ์จากไม้ปลูกเช่น ไม้อัดแข็งความหนาแน่นสูงไม้สับเป็นต้นนะครับโดยเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่รายหนึ่งของโลกเลยนะครับ มีปริมาณเปลือกไม้หรือว่าเศษไม้สับที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เป็นจำนวนมากในแต่ละปีนะครับแล้วก็มีภาระค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องกำจัดเปลือกไม้เป็นขยะเหลือทิ้งของโรงงานไม้สับทุกโรงงานนะครับ ก็บริษัทก็เล็งเห็นนะครับในการที่จะเอาเปลือกไม้และก็ของเหลือทางการเกษตรเนี่ยมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ ทางเศรษฐกิจนะครับทีนี้ตามแผนพัฒนาพลังงานทดแทน15ปีพ.ศ. 2551ถึง2565ของสำนักนโยบายและแผนพลังงานนะครับก็ตั้งใจให้พลังงานทดแทนเป็นพลังงานทางเลือกของประเทศนะครับแล้วก็ลด สัดส่วนการพึ่งพิงพวกน้ำมันก๊าซธรรมชาตินะครับก็มีการสนับสนุนในส่วนของ การใช้เชื้อเพลิง ชีวมวลนะครับให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากหรือว่า VSPP นะครับรวมถึงผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กหรือว่า SPP นะครับทางกลุ่มทรงเมตตาเนี่ยก็เห็นโอกาสทางธุรกิจก็เลยได้จัดตั้งบริษัท Advanced Clean Power จำกัดนะครับขึ้นในปี 51 นะครับแล้วก็ทำสัญญาขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับ ก็เริ่มต้นขาย 8 เมกะวัตต์เมื่อกรกฎาคมปี 52 นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆทยอย เพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับแล้วก็ลงทุนพัฒนาโครงการต่างๆนะครับขยับมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้ขยับมาจนเป็นลักษณะของ holding company แล้วก็มีบริษัทย่อยต่างๆนะครับเป็น 10 บริษัทเลยที่ จะผลิตไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำนะครับที่มาจากเรื่องของพลังงานทดแทนแล้ว จนปี 2562 บริษัทเองก็ได้มีการ เสนอขายหุ้น IPO นะครับเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนปี 2562 ที่ผ่านมานะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยมี ตัวธุรกิจนะครับ ผลิตไฟฟ้าเนี่ยเอาไปจำหน่ายให้กับกฟผ.ก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็ลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ย แล้วก็มี รูปแบบของโรงไฟฟ้าเนี่ยหลายอยู่คร่าวๆมีหลักๆ4รูปแบบนะครับก็คือได้แก่1ก็คือ ตัวโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับซึ่งเป็นการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในพื้นที่เช่นเปลือกไม้ไม้เชื้อเพลิงแกลบนะครับมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะครับซึ่งณสิ้นปี 2562เนี่ยมีอยู่9โครงการนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยี cogeneration นะครับเป็นโรงไฟฟ้าประเภท cogeneration นะครับชนิด กังหันก๊าซมาผลิตไฟฟ้านะครับก็มีอยู่1โครงการนะครับ แล้วก็มีโครงการโรงไฟฟ้าขยะชุมชนนะครับซึ่งเป็นการรวบรวมขยะชุมชนจากเทศบาลข้างเคียงพื้นที่โรงไฟฟ้าเนี่ยมากำจัดนะครับโดยนำขยะมาเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าซึ่งณสิ้นปี 62เนี่ยมีอยู่1โครงการนะครับแล้วก็ โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นลักษณะของ solar rooftop นะครับก็ ตอนปี 62 มีอยู่3โครงการนะครับแล้วก็ รวมๆแล้วเนี่ยตอนณปี 2562 เนี่ย มีกำลังการผลิตรวมอยู่ทั้งสิ้น 212.18 เมกะวัตต์นะครับ ทีนี้สัดส่วน เราก็ต้องมาดูต่อนะครับเรื่องของสัดส่วนรายได้แล้วก็ ตัว เรื่องของการ เติบโตของเรื่องของเมกะวัตต์นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดต นะครับ ในลักษณะของ จำนวนเมกะวัตต์ที่บริษัททำได้นะครับณสิ้น ช่วงสิ้นไตรมาส3นะครับช่วงสิ้นไตรมาสจริงๆต้องบอกไม่ใช่สิ้นไตรมาส3ช่วงสิ้นปี63ขออภัยนะครับช่วงสิ้นปี63เนี่ย บริษัทเนี่ย มีโครงการไฟฟ้ารวม36โครงการมีกำลังการผลิต 449.57 เมกะวัตต์นะครับแต่ว่าเป็นโครงการที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว19โครงการนะครับกำลังการผลิต 245.91 เมกะวัตต์แล้วก็กำลังพัฒนาอยู่17โครงการกำลังการผลิตรวม 203.66 เมกะวัตต์เท่ากับว่า COD แล้วนะครับมีการดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้ว 245.91 เมกะวัตต์จากที่พัฒนาอยู่ทั้งหมด 449.57 เมกะวัตต์นะครับ เป้าหมายของบริษัทเองนะครับที่ภายในปี 2567 นะครับตั้งใจจะมี กำลังการผลิตนะครับรวมทั้งสิ้น 1,000 เมกะวัตต์นะครับทีนี้ถ้าเรามาดูสัดส่วนรายได้ของตัวธุรกิจนะครับของตัว ACE เนี่ย ไล่ย้อนไปตั้งแต่ปี 60 61 62 นะครับ ปี 60 เนี่ยรายได้ของบริษัทเนี่ยหลักๆจริงๆต้องบอกว่าปี 60 จนถึงปี 62 รวมถึงปี 63 ด้วยเนี่ยหลักๆก็คือมาจากตัวโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับตัวโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยปี 60 มีสัดส่วนรายได้ประมาณสัก 53% ปี 61 ขยับมาเป็น 54% แล้วก็ปี 62 เนี่ยลดลงเหลือ 51% นะครับตัวโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยซึ่งจะรวมเรื่องของรายได้ค่าบริการไปด้วยนะครับบริษัทมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการด้วยก็ ตัวก๊าซธรรมชาติเนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ราวๆ 30% ในปี 60 นะครับ 31% ในปี 61 แล้วก็ 32% ในปี 62 นะครับส่วนตัวโรงไฟฟ้าขยะชุมชนเนี่ยก็อยู่ราวๆสัก 4.6% ตลอดช่วงปี 60 ถึงปี 62 แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเพิ่งจะมามี รายได้เนี่ยในปี 61 นะครับแล้วก็สัดส่วนเนี่ย ไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้มาดูในปี 63 กันบ้างนะครับในปี 63 เนี่ย จนถึง ไตรมาส 3 ปี 63 เนี่ยสัดส่วนของรายได้จากโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยอยู่ที่ระดับ 56% นะครับในขณะที่โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยรวมค่าบริการด้วยเนี่ยอยู่ที่ระดับ 38% นะครับโรงไฟฟ้าขยะชุมชนเนี่ยอยู่ที่ระดับ 5.3% ก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์เนี่ยก็อยู่ระดับไม่ถึง 1% เหมือนเดิมก็คืออยู่ระดับ 0.22% นะครับ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทก็ยังมีรายได้เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างนะครับบริษัทมี รายได้เกี่ยวกับการรับก่อสร้าง เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับอย่างในไตรมาส 3 ปีรวมถึงไตรมาส 3 ปี 63 เนี่ยก็มีรายได้เกี่ยวกับค่าก่อสร้างเนี่ยราวๆสัก744 ล้านบาทนะครับ ก็ เท่ากับภาพรวมเนี่ยก็คือบริษัทเนี่ยทำธุรกิจอยู่ประมาณมีธุรกิจหลักๆอยู่ 2 ประเภทนะครับ2ประเภทก็คือธุรกิจจากโรงไฟฟ้านะครับก็แบ่งเป็นโรงไฟฟ้าชีวมวลโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติโรงไฟฟ้าขยะชุมชนโรงไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็มีรายได้อื่นๆที่มาจากพวกค่าบริการค่ารับก่อสร้าง โรงไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ ถ้าเรามาเจาะรายละเอียดสักนิดนึงนะครับตัวบริษัทเองเนี่ยที่ล่าสุดเนี่ยบริษัทมีการพัฒนาตัว กำลังการผลิตอยู่ระดับ400 เมกะวัตต์เนี่ยถ้าโดยเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็ถือว่า เป็นบริษัทที่มีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมเนี่ยเป็นเมกะวัตต์เนี่ยอยู่ระดับต้นๆของบริษัทที่เป็นผลิตพลังงานไฟฟ้าแบบหมุนเวียนนะครับโดยตัว ACE เนี่ยมีประมาณสัก400 กว่าเมกะวัตต์ถ้าไล่ไปเช่นของ KSL นะครับ KSL ซึ่งเป็นบริษัทในตลาดเหมือนกันก็อยู่ราวๆสัก200 เมกะวัตต์ TPCH อยู่ราวๆสัก100 เมกะวัตต์แล้วก็ตัว BRR เนี่ยกำลังการผลิตสักประมาณ10 เมกะวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวบริษัทเองก็ถือว่าเป็นผู้ผลิต แล้วก็จำหน่ายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเป็นเบอร์ต้นๆของบ้านของตัวบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อยู่เช่นกันนะครับถ้าลองมาดูในมุมของการ ผลประกอบการย้อนหลังนะครับย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 61 62 63 เนี่ย ตัวบริษัทเองเนี่ยในปี 61 เนี่ยมีรายได้ 4,800 ล้านบาทนะครับปี 62 เนี่ยขยับมาเป็น 5,000 ล้านบาทนะครับปี 63 ผ่านมา 9 เดือนเนี่ย หลังจากรายงานงบไตรมาส 3 เนี่ยบริษัทมีรายได้อยู่ 4,700 ล้านบาทแต่ในมุมของกำไรนะครับในมุมของกำไรนะครับปี 61 กำไร 546 ล้านบาทนะครับปี 62 กำไร 815 ล้านบาทแต่ว่าปี 63 เนี่ย ผ่านมา 9 เดือนนะครับมีกำไร 1,253 ล้านบาทนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องอย่างที่ได้เรียนนะครับว่าตัวบริษัทเองเนี่ยมี ตัว สัดส่วนรายได้ที่มาจากเรื่องของการ ก่อสร้างภายใต้ข้อตกลงสัมปทานนะครับโดยได้ไปรับ ในธุรกิจการก่อสร้าง ตามข้อตกลงสัมปทานนะครับแล้วก็มีรายได้เข้ามานะครับก็ทำให้ มีการรับรู้รายได้แล้วก็มีกำไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับราคาล่าสุดของหุ้นเนี่ยอยู่ที่ระดับ 3.64 บาทนะครับในช่วง 52 สัปดาห์ย้อนหลังเนี่ยราคาหุ้นเคยลงไปต่ำสุด 1.90 บาทสูงสุด 4.62 บาทนะครับโดยที่ราคาล่าสุดเนี่ยคิดเป็นค่า PE ย้อนหลังเนี่ยอยู่ราวๆสัก 24 เท่านะครับโดยบริษัทมี Market Cap อยู่ที่ 37,000 ล้านบาทนะครับก็เป็นบริษัทที่ ไซส์ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะครับแล้วก็ตัว ยอดขายแล้วก็กำไรเนี่ย ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับราคาหุ้นก็มีช่วงหลังนี้ก็มีการปรับตัวหวือหวาขึ้นมานะครับสำหรับตัว ACE นะครับที่มีการ ขยับปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างน่าสนใจโดยเฉพาะ ขยับขึ้นมาพร้อมๆกับหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนอื่นๆนะครับน่าจะเคยผ่านหูผ่านตาหลายๆท่านไปนะครับใน กระดานหุ้นหรือว่าในข่าวสารต่างๆนะครับวันนี้ก็ พามาให้รู้จักกันนะครับสำหรับตัวบริษัท ACE นะครับบริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนนะครับผู้ ดำเนินธุรกิจเป็น Holding Company ในธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าและก็ไอน้ำแล้วก็ธุรกิจอื่นๆที่สนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่องนะครับโดยเป็นลักษณะของ Holding Company นะครับมีธุรกิจโรงไฟฟ้า จากพลังงานทดแทนอยู่ในมือ 4 ประเภทนะครับมีโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับโรงไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาตินะครับโรงไฟฟ้าขยะชุมชนนะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์โดยมีรายได้เกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการและก็รายได้จากค่าก่อสร้างจากสัมปทานเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาบริษัทก็มีรายได้เติบโตแล้วก็มีกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับก็เอามาฝากกันสำหรับหุ้น ตัวแรกของ Charoenjit Podcast A to Z ซีซั่น2นะครับตัวหุ้น ACE นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกท่านได้ รู้จักกับตัวหุ้นนี้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ฝากติดตามนะครับสำหรับรายการ Charoenjit Podcast A to Z นะครับถ้าท่านไหนมีหุ้นตัวไหนที่อยากจะ ให้ เข้าไปดูข้อมูลแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับก็ลองเสนอมาได้ทุกช่องทางนะครับก็วันนี้ เริ่มต้นตัวแรกตัว ACE แล้วก็เรามาพบกันใหม่ในทุกวันเสาร์นะครับตัวถัดไปก็เป็นตัว B แล้วก็ไล่เรียงไปจนถึงตัว Z นะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ